เพราะงั้นวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของชื่อโคราชชื่อของจังหวัดนครราชสีมาอะไรมาก่อนกัน อยากจะขอพาเชื่อมโยงกับละครไทยเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะเรื่องที่เรารู้จักกันดี
เฮ้ย ละครไทยหนูรู้จักไหมคะ
รู้จักครับอเจ้า
อ๋อ
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาสและโคราชเกี่ยวข้องกันอย่างไร วันนี้เดี๋ยวพามาเล่าให้ฟัง ในบุพเพสันนิวาสเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในสมัยนั้นนะครับต่างชาติเริ่มที่จะเข้ามาเรื่องของการเผยแผ่ศาสนา
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยเปิดกว้างในเรื่องของวัฒนธรรมมากครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อินเดีย จีน ฝรั่งเศส ชาวยุโรปเข้ามาก็สามารถที่จะสร้างชุมชนของพวกเขาได้นะในสมัยนั้นเนี่ยก็เลยมีการที่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย เรียนรู้วัฒนธรรมประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็มีผู้หนึ่งคนคนหนึ่งที่เข้ามาเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้กันดี เดอลาลูแบร์
คนที่เขาเขียนจดหมายอะไรหรืออะไรสักอย่างไหมคะ
ที่เขาจดบันทึกจดหมายเหตุประเทศไทย
อ่าฮะ โอเค
ต้องบอกว่าผลงานการเขียนของเดอลาลูแบร์เนี่ยเขาเขียนจดหมายเหตุประเทศไทย ได้เรียกว่าเป็นการเขียนได้ตรงกับประวัติศาสตร์มากกว่าคนไทยเขียนกันเองในสมัยนั้นอีกนะ
อืม <laughs>
เออทำไมทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าอ่าในสมัยนั้นเนื่องจากว่าการเขียนจดบันทึกประวัติศาสตร์คนไทยเราอาจจะมีเรื่องของการแต่งเติม
ค่ะ
เรื่องราวเข้าไปบ้าง ให้มันดูดูดูน่าน่าสนใจแต่ว่าเดอลาลูแบร์เขาเขียนตามความเป็นจริงในมุมมองของคนต่างชาติที่เข้ามา
<laughs>
เขาก็ได้มีการเดินทางในประเทศไทยนะฮะในฐานะของทูตพิเศษ เดอลาลูแบร์เนี่ยเขาเป็นทูตของของพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ อีกตัวละครหนึ่งที่เข้ามาในประเทศไทยในสมัยนั้นที่มามีบทบาทสำคัญในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสชื่อว่า
ชื่อว่า
นายฟอลคอน
อ้าวโอเค
นายฟอลคอน นายฟอลคอนก็เป็นคนหนึ่งที่เดินทางมาพร้อมๆกับเดอลาลูแบร์นี่นะฮะ แต่ว่า
<laughs> มาพร้อมกันเลยเหรอคะ
มาพร้อมๆกันในฐานะทูตเหมือนกัน แต่ว่าฟอลคอนเนี่ยจะมาเป็นเหมือนกับพ่อค้า พอเดอลาลูแบร์เข้ามาปุ๊บมีการเดินทางมาถึงคนแล้วก็มีการจดบันทึก มีการจดบันทึกเอาไว้บ้างนะฮะเกี่ยวกับจังหวัดนครราชสีมาของเราว่าเป็นอย่างไร